ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่า ข้อความต้อนรับ ของ หน้าปัดเรือนไมล์ All New Yamaha YZF R15 นะครับผม เริ่มต้นกดปุ่ม Reset ค้างครับ แล้วก็บิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง On นะครับ ขอโทษทีมีมือเดียว ครับผมกดค้างไว้ประมาณ 5 วินะครับ ก็จะติดขึ้นมา กด Select นะครับ เป็นการขยับ ตัวอักษรไปเรื่อยๆนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่แล้วก็มาเป็นพิมพ์เล็กครับ ไล่ตั้งแต่ A ถึง Z แล้วก็จะเป็น 0 ถึง 9 นะครับ 0 ถึง 9 เสร็จแล้วก็เป็นตัวขีดนะครับ underscore ครับ เราก็จะมาเริ่มตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบคำว่า Hi Buddy ก็ตัวนี้ผมก็จะปล่อยมันว่างไว้เหมือนเดิมนะครับผม
ของใหม่เหรอ
ครับ ปล่อยว่างไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดค้างมันก็จะพลิบไปที่ตัวต่อไปนะครับ แล้วก็ ถ้าจะตั้งก็กด select เลื่อนตัวอักษรไปเรื่อยนะครับผม ก็กดค้าง ไปอีกหนึ่งตัว กดค้างไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็กดค้างไปเรื่อยครับ ถ้าเราตั้งค่าได้แล้วก็กดค้างไปเรื่อย ครับผม แล้วก็กดค้างอีกทีตัวสุดท้ายครับก็จะพริบ2ทีนะครับผม แล้วก็ จะกลับมา ที่หน้าเรือนไมล์ปกติเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ จบการตั้งค่าเรือนไมล์ ข้อความต้อนรับเรือนไมล์ของ Yamaha All New YZF R15 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม